สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง เอฟ ซี Game Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารนะครับ ที่แบบว่าในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย แบบอันนู้นก็แพง นี่ก็แพง เราจะมาทำอาหารในช่วงโควิดที่ถูกที่สุด เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูปูไข่ดองครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ปูนะ มันเป็นไข่ ไข่ดองน้ำปลาอะไรเงี้ย เข้าใจไหมอันนู้นกี่สองนู่นสามสี่ห้าใบ นี่ครับวัตถุดิบของเราก็คือไข่ อย่างแรกเลย เราต้อง เดี๋ยวมาก่อน เราต้องตอกไข่ก่อนนะครับผม ตอกไข่ไว้อุ้ย
ไข่เสีย
ไข่เน่าโคตรดีอะไข่เน่า ไข่ไม่ดี อ่าโอเคครับได้เลย อย่างเงี้ยไข่นี่ไข่นี่ดี เราใช้ไข่ไก่เราใช้ไข่เป็ด
เขาเขาก็ใช้ไข่เป็ดกันนะ
อุ้ยแตกหน่อยๆอี
ไม่หน่อยแล้วล่ะ
โอเคครับเราก็ได้ ได้ได้ไข่มาที่เรียบร้อยแล้ว มันแตกหน่อยอ่ะ งั้นเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปทำน้ำดองกันดีกว่าครับไป เดี๋ยวไปทำน้ำดองกันเลยครับ อืม
ว่าง
โอเคครับอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราใส่ เราใส่น้ำปลาก่อนเลย จริงๆเขาใช้น้ำปลาอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้อะ แต่เราใส่ไปเลย ใส่ไป
เปิดฝาเลยไหม
ใส่ไปครับ แล้วแต่เลย อ่ะ พอแค่นี้เนี่ย แล้วเราก็ใส่น้ำกระเทียมดอง ก็วนน้ำกระเทียมดอง อันนี้แบบทำแบบเหมือนไม่เคยทำอ่ะ
ก็ไม่เคย
แล้วก็กะเอา พอเดี๋ยวหวาน เบาหวานจะล่อเอา เดี๋ยวไว้นี่ก่อนขี้เกียจเก็บ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปเลยครับน้ำตาลปี๊บอะหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ไม่หวานเลยมันก็ไม่ได้มันจะมันเค็ม
อร่อย
ใส่ไปเลยครับ เอ๊ะเราเปิดเตาแก๊สก่อน ใส่ไป
เบา
เราชอบแบบ ออกสิ ใส่ไป ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ เหล้าขาวเฮ้ยไม่ใช่น้ำเปล่า เราก็ใส่ไป ใส่สองแก้วครับ นี่ครับ สองแก้ว เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนให้มันเดือดเลย โอเคครับ น้ำดองของเราก็เนี่ยเดือดแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอให้มันเย็น แล้วเราก็จะเอา ไปใส่ในกล่องนะครับ น้ำดองเนี่ยมันก็เย็นแล้วนะครับแล้วเราก็ ใส่ไปในกระปุกอะไรก็ได้ กระปุกซุปเปอร์บงซุปเปอร์เวย์อ่ะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ นี่ ใส่แค่นี้พอ ที่เหลือหมา อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ ตามนี่เลย เล่นเก่งใหญ่เลยแล้วอะ มานี่ เริ่ม เอาเจ้า เดี๋ยว หั่นพริก นี่ครับเตรียม หั่นเลยครับ นี่ เขาบอกว่า ถ้าจะให้อร่อยอ่ะต้องเอาไว้ข้ามคืน ถึงจะอร่อย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อุ้ยกระเด็นหมด ใครชอบมากก็ใส่มากครับใครไม่ชอบเลยก็มันก็ต้องใส่ เพราะว่ามันจะได้หอม ใครที่อยากทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเลยครับเพราะว่า ช่วงเนี้ยจะลงคลิปสามวันเลย ลงคลิปวันไหนบ้างวะวัน วันพุธ พุธเสาร์อาทิตย์ครับลงสามวันเลย
อือฮึ
เราลงกันต้องงี้เนี่ย ขยันหน่อยใครที่ขออะไรมาที่จะทำให้ถ้า มันต้องรอคิวนะครับผมใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ คิดหลายอย่างอยู่แหละ ต้องใจเย็นๆครับ ใครอยากดูช่องเล่นเกมนะครับฝากไปที่ช่อง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงเนี้ย ฝั่งนี้เลย <laughs> บังโตเซโนครับใครที่อยากไปดู stream เกมอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่องน้องเองครับ เพิ่งเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำอะไรก็ลองหันมาทำ YouTube กันได้นะครับ ไข่มันแตกดูสิมันแตกไปลูกนึง โอ้โหโคตรอ่อนเลย โคตรอ่อนเลยอะ หัวครัวหัวขวด อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับหั่นพริกนี่หลับเลยเลยอะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ไม่รู้ เดี๋ยวไปเอากระเทียมก่อน ดูเหมือนจะเลี้ยวจัดเลยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเราอะ อะไรก็ไม่ต้องเตรียม
ขี้เกียจ
กระเทียมยังไม่เตรียมเลย ใครอยากทำตามก็ทำนะ ถ้ามีขี้แตกไว้ก่อนนะ แต่มันก็กินได้นะเอาเป็นว่าจะว่าไปนะ ถือว่าโอเค เดี๋ยวจะให้ดู ตอน ตอนเสร็จอะ กระเทียม
รู้แล้ว
<laughs> รู้เลย กูก็พูดวนนะ งงมึนสมองเบลอร์ไปแล้ว อ่ะจะโรยโรยไปเลย นี่ เห็นไหมพริกมันจะลอยเคว้งคว้างเลย สีเหมือนน้ำกระท่อมเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ ปอกกระเทียมให้เรียบร้อยแล้วเราก็หั่นหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ดูดิโคตรดีอะ แต่เสียดายไข่แตกไปลุงเอาสามใบก็พอ ไม่สี่ใบก็ได้เอาใบแตกรวมรวมไปด้วย มันก็กินได้เนี่ยเสียดายมัน <laughs> เฮ้
เออ
เสียดาย ไม่ต้องห่วงครับตากล้องได้กินแน่นอน ต้องกินครับคนดูให้กิน เดี๋ยวหักเงินเดือนนะเงินเดือนเป็นหมื่น ใช่ปะกูให้เท่าไหร่เงินเดือนนะ
นะ ไม่มี
เอาดีๆ
ไม่มี
เอาดีๆ
ไม่มี
<laughs> เงินเดือนให้เท่าไหร่ถามจริงอย่าโกหกคนดูด้วย
ไม่มี
มี
<laughs> ไม่มี
โอแค่ทำไปนี่แกรอด เนี่ยเดือนละ เท่าไหร่ก็ว่าไปจี อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องตัดออก
ก็มันไม่มี
<laughs> ขี้เกียจตัดออก เอาดิ
ฮะ
เอาดิ
ตาเป็นไรนะ
ถ่ายอยู่ จะได้ตัดออก <laughs> เฮ้ยจะไม่ต้องตัดออกเอาเลย บอกมี
มีอะไร
มีเงินเดือนนะ
<laughs>
นี่ครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วมันจะได้แบบนี้เลยรูปร่างหน้าตา โอ้โหต้องค่อยๆเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยว แป๊บนึง สต็อปเหรอ นี่เราจะทำให้ดู นี่ โอเค อืม ได้แล้วหนึ่งลูก เยสโคตรดีอะ โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะครับหน้าตามจะเป็นแบบนี้ดูดิ แค่สามใบนะ มันแตกอะเดี๋ยวเราปิดฝานะครับ ปิดฝาปุ๊บ มาดู นี่ เราต้องแช่ตู้นี้
อืม
เราต้องแช่ตู้นี้นะครับดัน
ต้องปิดไม่ใช่เลย
นี่ไม่ใช่มันแช่ช่องเนี้ยเขาบอกลองช่องเนี้ย เดี๋ยวขยับก่อน เดี๋ยวระเบิดอีก อึ๊บอึ๊บอึ๊บดิอึ๊บอึ๊บลูกอึ๊บเออ เดี๋ยวอ่าเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับ ไม่เช้าไม่เชิงเช้าหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะแตกหรือมันจะเย็นหรือมันจะอะไรอะปล่อยมันครับ ไปดูพรุ่งนี้นะครับไปนะครับโอเคครับผมเราก็ได้ทิ้งไข่นะครับไข่ดองน้ำปลาไว้หนึ่งคืนแล้วจากเมื่อวานที่เราทำกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่า มันจะเละ หรือว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันจะเละหรือเปล่า เราเดี๋ยวเนี่ยผมตื่นมาเนี่ย ทำคลิปอะ เดี๋ยว เห็นปะ เอาเห็นปะเห็นนะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนดูหาไม่เช้าหรือสายแล้ว นะ
ตายแล้ว
มาลุ้นกัน อือ ไข่แตก โอ้ กินได้ไหมเนี่ย กินได้เปล่า งั้นเดี๋ยวมันลองชิมรสชาติกันดีกว่าเป็นไงอะ ทิ้งถ่ายนี่ อุ้ยเฮ้ยแต่ก็ ไม่เลวนะ เนี่ยมันแตกอะ เฮ้ยใช่เลย เนี่ยน้ำน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม โอเค กินกับข้าวนะ ลองสิ ทุกคน เดี๋ยว อืมมันก็ ออกเค็มๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอืมโอเคเดี๋ยวอย่างไข่มันก็เหมือนไข่ลวกกันเนี่ยแต่มันแค่มีน้ำแบบน้ำดองอะกลิ่นน้ำดองอะไรเงี้ย ข้าวปนอะ อืม อร่อยอะ อืม
โอ้ไข่ขาว
อืม ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครอยากทำอะไรอีกอ่ะ อืม
คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
อืม ผมเป็นไงครับ
อย่าลืม
เดี๋ยวจะให้น้องลองนะครับ
ไม่นะ
นะ ลองก่อนอืมไข่ อืม ไข่นัดอ่ะ อืม เป็นไง
อร่อย
อร่อยปะ <laughs> ไข่ดำก็ดาบไป อืม
เอาช้อนไปไหน
อืม คือแช่ไว้อะ อืมแช่ไว้ อืม โอเคเลย
มีสามใบ
อืม
มีแค่สามใบ
เออมีแค่สามใบ อืม อืม รสชาติมันก็ไม่ได้คล้าย ปูไข่ดองนะ
มันขาวๆหน่อยๆ
มา ฮะ
ขาวๆหน่อย
ข้าวเหรอไม่ข้าวนะ มันจะแบบ texture มันจะแบบ ถ้าเป็นปูไข่ดองมันจะลื่นกว่า อันนี้เหมือนเรากินข้าวไข่ลวกอะแต่มันแค่มีน้ำดองผสมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูจะออกแข็งๆหนึบๆแล้วก็ลื่นๆหน่อย มันแค่ไม่เหมือนมากอะ
กินเหมือนกินไข่ปูอะ
อืม อืม ไข่มันแตกแล้วมัน
ลองให้ปูทำให้
จริงๆมันต้องไข่แบบ เกรดนี่หน่อยอะ ต่อไข่มาที่บ้านเจอแต่ไข่เน่า ไม่ต้องยัดห้ากันเลยอะ <laughs> เราต้องขยำ ถึงจะอร่อย อืม อืม
เป็นสมอใช่ไหม
นะครับ ทำได้ให้สิ อืม อืม
กินกัน ดีใจแหละยิ้มขยับ
ถามว่า เมนูเนี้ย work ไหม มันก็กินได้มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดที่แบบ จะแบบคาวอะไรขนาดนั้นนะ มันก็กินได้นะใน
ก็กินของตัวเอง
อืมในงบประมาณห้าสิบบาทลองไปซื้อกินเดี๋ยว ไปซื้อ ตามร้านตามมันราคาสูงนะแต่เราทำกินเองอ่ะมันถามว่าคุ้มคุ้มกว่า
กุ้งกับมะนาวนะ
นะ
กุ้งกับมะนาว
รอก่อน
แล้วก็ออกกุ้งให้
โอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ